พี่น้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สิเปิดตัวแดนเซอร์ผู้ชายแดนเซอร์ผู้ชายประจำค่ายโตเกียวมิวสิคแล้วโพสต์ว่าจังไดวะติแล้วโพสต์ว่าแดนชายประจำค่ายโตเกียวมิวสิคพร้อมเปิดตัวแล้วหล่อแบบตะโกนเส่วปิ๊มากว่าซั่นว่า <laughs> แต่ว่าหยังเส่วปิ๊มากโอ้ยค่อยเสียวค่อยเส่วปิ๊ <laughs> อย่าเข้าใจว่ามีแต่ผู้หญิงอย่าเข้าใจมีแต่ผู้สาวเล็กสาวน้อยแม่ห้างนางใหม่สิเส่วปิ๊นะคะเพี้ยนหญิงฉันก็เส่วปิ๊นะคะเพี้ยนหญิงฉัน <laughs> เพราะเดี๋ยวนี้เพี้ยนหญิงฉันไปทำมาเบิดละค่ะสมัยพัฒนาค่ะสมัยชั่วโมงนี่นะหน้าเขากระทำอืมปากเขากระทำหน้าเอิกเขากระทำทำไปหอบ <laughs> ฟังแต่ซื้อโรงพยาบาลรถยันฮี <laughs> ทำสุมองสุจิสุอันสุยางพี่น้องเอ๋ยสวยโดยมีดหมอค่ะว่าแต่มีเงินทำได้เบิดค่ะนมแสนสี่อีปิแสนแปดแต่บ่ได้ น้ำเด <laughs> สละแอดสละแอดนมแสนสี่อีปิแสนแปดแต่บ่ได้ น้ำเด <laughs> ถ้าอยากได้สละแอดต้องเติมอีกห้าหมื่นจ้ะ <laughs> มีหลายหลายสมัยซุมื้อนี่เนาะแตกอยู่โคบโคบน้ำลำโพงข้างซ้ายข้างขวาเอื้อนกันอีนั่นอีนี่คือคือเหลียวเบิ่งหำหน่วยสมัครพาว <laughs> ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็เลยเน้นแล้วก็เลยเน้นแดนชายแท้แดนชายแท้ ประจำค่ายโตเกียวมิวสิคพร้อมเปิดตัวแล้วหล่อแบบตะโกนเส่วปิ๊มากแดนชายแท้พี่น้องเอ๋ยโอ้ยบางคณะหน้าตาดีดีเข้าไปแล้วโอ้ยแตกอยู่โคบโคบ <laughs> ก็แล้วแต่กับบ่ได้ว่าหรอกว่าเนาะเออมันก็เป็นเพศทางเลือกเพศที่สามแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เรา ระบุจุ จงว่าชายแท้ชายแท้ดูสิว่าเราจะเส่วปิ๊จริงไหมดูสิว่าชายแท้จริงไหมเราไปตามดูด้วยกันจะไม่นานเกินรอแน่นอนพี่น้องเอ๋ยและโพสต์ต่อมาเลยอีกอีกมือถัดมาอีกมือถัดมาแล้วขึ้นรูปทันทีเออเมื่อวานนี่สมมติว่าเมื่อวานนี่เราขึ้นตัวหนังสือซื่อๆมามื้อนี้เราขึ้นรูปทันทีเลยอุ้ยหน้าตากะล้อเราเอากันตลอดพี่น้องเราโพสต์ว่าหล่อเปิดหน้าเปิดตาแดนประจำโตเกียวมิวสิคเร็วๆนี้ออนทัวร์ปูนปูนแล้วก็ เขาเอิ้นมาอย่างแฮชแท็กโตเกียวมิวสิคพี่น้องเอ๋ยสี่คนนำกันสี่คนสี่คนไอ้มาสี่คนโอ้ยเสียดายนี่ เสียดายคนไปเป็นคนที่สี่เขาครบสี่แล้วขันซุปเจ้าสามคนขาวคอยผู้นึงนี่อึ่งจะเป็นคนที่สี่คนพอดีเลย <laughs> อุ้ยหน้าตาดีก็ละพี่น้องมาเบิ่งหน้าตาแต่ละคนก็ได้ก็สิเอาลงให้ก็สิเอาลงให้ซุมเจ้าได้เบิ่งอย่างพอเป็นน้ำจิ้มเด้อหล่อหล่อผู้แรกนี่ใส่เสื้อสีขาวอุ้ยหน้าตาอ่อนหล่อนอยู่เนาะพอปั่นพระเอกเกาหลีแต่ว่าเฮย อีกผู้หนึ่งใส่เสื้อ สีดำแล้วก็มีเอี่ยมคือจังสุดหมีนี่ล่ะอุ้ยผู้นี้ก็หล่อพี่น้องป๊าด คนหล่อสมัยซุมื้อนี้เขาเจ้ามาเปลี่ยนแดนเซอร์อีกเนาะเบิดเนาะคือจังแดนเซอร์ลำไยไหทองคำน่ะแดนเซอร์สายแท้น่ะก็ดังดังเด้นั่นก็ได้อือแต่เฮามาเว้าเรื่องแดนเซอร์โตเกียวมิวสิกต่อผู้ที่สามผู้ที่สาม ถือมือถือถือมือถือแล้วก็ถ่ายรูปใส่กระจกบ่เหรอเนี่ยเบิ่งกระจกพร้อมป๊า ดหล่อขี้แตกขี้เตนจ้ะโตโตโตหล่อแบบบ่ปรึกษานายกรัฐมนตรีอือโพดโพบักโนบักแตงหน้าตาดีๆจังสี่ยามขี่ได้พากันเบ่งบ่ชัว <laughs> โอ้ยน้องเอ้ยโอ้ยอยากปั้นเข่าวายจะค้ำดิผู้สุดท้ายใส่เสื้อ แขนสั้นข้อกลมสีดำนั่งคำข้างโอ้ยแต่ก่อนสงสัยเป็นพรีเซนเตอร์ยายาท่านใจยาปวดหายบ่นั่งคำข้างจังซี่น่ะ <laughs> ซุมเจ้าเกิดท่านยาท่านใจกับยาปวดหายบ่ <laughs> สมัยก่อนเป็นน้องเด็กน้อยดังๆได้สองยานี่พี่น้องเอ๋ยคำข้างอยู่ซะนี่ล่ะคำข้างอยู่ซะนี่ล่ะอุ้ยหน้าตาดีอ่ะอินเทนเกาหลีพี่น้อง <laughs> คือพากันหน้าตาดีแต่ว่าเฮ้ยโอ้ยไปว่าสิไปสมัครน้ำเขาก็บ่กล้าสู้หรอกเขาเจ้าพากันหน้าตาดีให้ <laughs> เฮ็ดออนลอนแอนเลนรูปทางดังคมเปิดตัวละเด้อเปิดตัวละเด้อซุ่มแม่ยาแม่ยิ่งทั้งหลายซุ่มแม่ห้างนางไม้สาวเล็กสาวน้อยทั้งหลายเพี้ยนหญิงสันทั้งหลายไปเบิ่งเด้อ โตเกียวมิวสิกกันไปเบิ่งโตเกียวมิวสิกสิเห็นแดนเซอร์หล่อ หล่อเตรียมตัวเสียวปีรถโอ้ยค่อยเสียวปีโอ้ค่อยเสียวโอ้ยค่อยเสียว <laughs> โอ้ยบ่มีน้ำมูก็อยากเสียวน้ำมูก็ <laughs> เออบ่เฝ้าก็บ่ได้หัวบ่ตกหัวก็บ่ได้อาบน้ำพี่น้องเอ๋ยแต่สมัยใหม่เขาจะว่าบ่เว้าก็บ่ได้หัวบ่เอาผัวก็บ่มีแฮงว่าซั่นว่า <laughs> เออเอามาเปิดเผยเอาอัน แดนเซอร์ค่ายโตเกียวมิวสิกผู้ใหม่มาเปิดเผยตาม โพสต์ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วก็โพสต์ของค่ายโตเกียวมิวสิกคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์กดติดตามเสียงอึ่งเล่าอีสานล้านช้างเนี่ยเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับ